สวัสดีแฟนคลับการแข่งขัน MotoGP กันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ จี พี Mania ครับ ช่องน้องใหม่เกี่ยวกับการรายงานเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP แล้วก็ข่าวข่าวความเคลื่อนไหววงการสองล้อโลกต่างๆครับนำทุกท่านมาพบกับเทคนิคของการแข่งขัน MotoGP กันในคลิปนี้ครับ ซึ่งวันนี้ครับเราไปพบกับปริศนาที่อยู่กับ MotoGP มาในช่วง สองถึงสาม ปีล่าสุดครับ กับกล่องดำที่อยู่ท้ายตัวแข่งของรถแข่งดูคาติ MotoGP ครับ ปริศนาแห่งสลัดบ็อกซ์ของดูคาติ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งไอเดียก็ว่าได้ครับสำหรับดูคาติทีมแห่งการแข่งขันรายการ MotoGP นะครับ เมื่อพวกเขานั้นพยายามที่จะคิดค้นอุปกรณ์และเทคนิคใหม่ๆมาประดับตัวแข่งอยู่เสมอ เพื่อศักยภาพในการแข่งขัน และทำให้เรานั้นได้เห็น part kit ใหม่ๆครับเสริมเข้ามาในตัวแข่ง MotoGP ของดูคาติ ไม่ว่าจะเป็น winglet ที่ช่วยในเรื่องของอากาศปราศาสตร์ winglet ที่ช่วยในเรื่องอุณหภูมิของยาง การ์ด fairing ของล้อ ระบบ holeshot ที่ช่วยในการออกตัว นี่คือตัวอย่างของการเติมเต็มรายละเอียดเพื่อต่อยอดความสามารถในรถแข่งของดูคาติครับ อย่างไรก็ตามครับ มันมีหนึ่ง option ที่ดูคาติจัดเข้าไปไว้ในรถแข่งของพวกเขาครับ แต่ว่ามันยังคงเป็นปริศนาอยู่จนทุกวันนี้ครับ เพราะว่ายังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไร และก็เพื่อประโยชน์อะไรกันแน่ครับ ซึ่งมันยังเป็นความลับอยู่นั่นก็คือสลัดบ็อกซ์ที่ท้ายตัวแข่งของดูคาตินั่นเองครับ ย้อนไปที่ สอง ปีกว่าๆที่ผ่านมาครับในการทดสอบ Private Test ที่สนามเซปัง ประเทศมาเลเซียครับ ตัวแข่ง Ducati Factory Team ก็คือตัวแข่ง Ducati GP สิบเจ็ด ครับ วิ่งออกจาก pit box สู่สนามของการทดสอบครับ ปรากฏว่าวันนั้นครับ ครั้งแรกเราได้รู้จักกับสลัดบ็อกซ์ที่ท้ายตัวแข่งดูคาติครับ เมื่อตัวแข่งของมิเคเล่ปิโลนั้นมีกล่องคาร์บอนไฟเบอร์สีดำเหน็บเอาไว้ที่ท้ายรถด้วยครับ สร้างความสงสัยกันทั่ววงการแล้วก็ทั่วโลกที่ติดตามการแข่งขัน MotoGP ในขณะนั้นครับ สื่อมวลชนครับได้ยิงคำถามตรงๆถึงดูคาติครับว่าเจ้านี่คืออะไรครับ แล้วก็บรรจุอะไรเอาไว้ข้างใน มันมีประโยชน์อย่างไรกับตัวแข่งของพวกเขาครับ วันนั้นครับมิเคเล่ปิโลครับดาวบิดอิตาเลียนที่ทำหน้าที่เป็น test rider ให้กับดูคาติ เป็นคนขับรถแข่งดูคาติที่ลงทำการทดสอบและมีสลัดบ็อกซ์อยู่ที่ท้ายรถครับ เจ้าตัวครับตีหน้าซื่อครับ แล้วก็ตอบตรงๆแบบขำๆว่ามันเป็นกล่องที่ใส่สลัดเอาไว้ข้างในครับ ขับขับไปหิวๆอาจจะหยิบออกมากินได้ครับ ทุกคนจะเรียกมันว่าสลัดบ็อกก็ได้ครับ ซึ่ง นั่นเป็นข้อมูลที่มิเคเล่ ปิโลบอกสื่อมวลชนได้ในตอนนั้นครับ กล่องปริศนาของดูคาติครับเลยถูกติดตั้งชื่อแซวๆง่ายๆครับแต่ว่าไม่ตรงความหมายของมันแต่ทำให้ทุกคนนั้นเข้าใจตรงกันครับว่าสลัดบ็อกซ์ครับทุกวันนี้ครับเจ้ากล่องสีดำที่เรียกว่าสลัดบ็อกซ์ดังกล่าวยังอยู่ในเงามืดดำแห่งความลับอยู่พร้อมกับมีทฤษฎีมากมายที่เดาหน้าที่ของมันครับไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ ทฤษฎีแรกครับมีการเดากันว่าการที่มีสลัดบ็อกซ์ที่ท้ายรถนั้นเป็นการย้ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของส่วนที่ติดตั้งเอาไว้หน้ารถมาไว้ช่วงท้ายครับเพื่อที่จะเคลียร์ช่วงหน้าของรถซึ่งดูคาตินั้นมีการวางระบบแรมแอร์และก็อากาศปราศาสตร์ใหม่นะครับนี่เป็นทฤษฎีที่เกิดจากการคาดเดานะครับ ทฤษฎีที่สองครับมีการบอกว่าสลัดบ็อกซ์ตรงนั้นครับมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับในการจัดการมวลลมคล้ายกับระบบที่มีอยู่ในรถแข่งฟอร์มูล่าวันครับระบบนี้ครับจะช่วยฉีกมวลลมของท้ายรถแข่งของดูคาติครับที่เชิดสูงมากๆครับเพื่อที่จะทำลายอุโมงค์ลมของท้ายรถนะครับปิดโอกาสที่คู่แข่งจะใช้ลมดูดให้เป็นประโยชน์มาแซงขึ้นหน้าพวกเขาได้ในช่วงทางตรงนะครับทฤษฎีนี้ก็ยังเป็นการคาดเดาอยู่เพราะว่ายังไม่ได้รับการเปิดเผยว่าจริงหรือเปล่านะครับ ล่าสุดนั้นนะครับมีการเปิดเผยอีกหนึ่งทฤษฎีออกมาซึ่งเชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้สูงครับและนี่อาจจะเป็นคำตอบว่าแท้จริงแล้วสลัดบ็อกซ์แห่งดูคาติที่เป็นความลับมาตลอดมันคืออะไรกันแน่ครับ ที่มาของทฤษฎีนี้นะครับหลังจากการคาดเดามานานครับแสงสว่างก็มาส่องสว่างให้ชาวโลกได้เห็นทางครับเมื่อปี สองพันสิบแปด ครับที่สนามแข่งโลซานครับตัวแข่งดูคาติ จี พี สิบเจ็ด และตัวแข่ง จี พี สิบแปด ของ Jack MILLER กับ Danilo PETRUCCI ครับตอนนั้นทั้งคู่เป็นดูโอกันในดูคาติพาแม็กทีมครับสองคนนั้นพารถแข่งล้มในเวลาไล่เลี่ยกันครับซึ่งมาแชลก็ได้เก็บรถทั้งสองนั้นขึ้นสู่รถกระบะเพื่อที่จะมาส่งหลังพิทพาแม็กครับตัวแข่งดูคาติ จี พี สิบเจ็ด ของ Jack MILLER เป็นตัวแข่งเวอร์ชั่นแรกครับที่มีสลัดบ็อกซ์และตัวแข่งเวอร์ชั่นของเปทุชชี่ที่เป็น จี พี สิบแปด นั้นก็เป็นเวอร์ชั่นที่สองที่มีสลัดบ็อกซ์นะครับ การล้มของรถแข่งทั้งสองคันครับมีคันหนึ่งก็คือรถแข่งของเปทุชชี่นั้นสลัดบ็อกซ์นั้นหายไปครับเปิดให้เห็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่บรรจุอยู่ข้างในครับว่ามันมีอะไรบ้างมันไม่ใช่ทฤษฎีของการย้ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จากด้านหน้ามาไว้ข้างหลังไม่ใช่ทฤษฎีของการกำจัดหรือว่าจัดระเบียบลมในช่วงท้ายรถของดูคาติแต่อย่างใดครับแต่มันคืออุปกรณ์ที่มีทฤษฎีการทำงานคล้ายๆกับไจโรสโคปครับ ขอเริ่มต้นอธิบายดังนี้ครับว่าการออกแบบรถแข่งนั้นคำนึงถึง balance และก็น้ำหนักที่สมดุลจุดศูนย์ถ่วงที่ดีด้วยครับ เพราะว่าการที่รถแข่งลงแข่งขันในสนามนั้นไม่ได้มีเพียงแต่การวิ่งทางตรงเท่านั้นครับ แต่ว่าต้องคำนวณถึงการวิ่งต้องเลี้ยวต้องแบนเข้าโค้งด้วยครับ ดังนั้นครับแรงเฉื่อยแล้วก็โมเมนตัมเข้ามามีส่วนอย่างมากครับ ประเด็นที่สำคัญก็คือเรื่องของโมเมนตัมที่ผมได้พูดถึงนั่นเองครับ บวกกับเรื่องของความเฉื่อย อธิบายแบบบ้านๆนะเพื่อให้เราเข้าใจครับ เมื่อรถวิ่งด้วยความเร็วแล้วเปลี่ยนทิศทาง มันจะมีแรงเหวี่ยงของรถให้ออกนอกเส้นทางที่เราเลี้ยวครับ อุปกรณ์การทำงานชิ้นนี้ครับก็คือการทำงานร่วมกับโมเมนตัมแล้วก็ความเฉื่อยครับ ฉุดแรงเฉื่อยที่ยื้อเอาไว้ครับ แล้วก็ลดทอนรวมถึงเปลี่ยนโมเมนตัมของมันครับทำให้รถแข่งที่เลี้ยวนั้นไม่ดีดไม่เด้ง แล้วก็ไม่มีอาการดิ้นมากจนเกินไป ซึ่งจะทำให้นักแข่งนั้นสามารถที่จะเลี้ยวรถได้ง่ายขึ้นครับ หลายคนอาจจะงงครับว่าการ balance แรงเฉื่อยเป็นยังไงครับ อธิบายง่ายๆครับ ก็คือการแกว่งแขนพร้อมกับการเดินหรือวิ่งนั่นเองครับ การเดินหรือวิ่งด้วยความเร็วที่แตกต่างกันครับ การแกว่งแขนก็จะเร็วหรือช้าแตกต่างกันด้วย นั่นเพื่อการ balance ร่างกายให้เข้ากับแรงเฉื่อยนั่นเองครับ ดังคลิปที่เห็นครับ ตัวอย่างนี้คือการทำงานของไจโรสโคปครับ ดูจากคลิปจะเห็นว่าการเขย่าอุปกรณ์นั้นมีแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นครับ แต่ว่าเมื่อเปิดการทำงานอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับ จะช่วยลดแรงสั่นสะเทือน และทำให้การทรงตัวของโครงสร้างนั้นมีความมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับ ถามว่ามันมาจากไหนไอ้เจ้าแนวคิดนี้ มันมีมานานแล้วครับ แล้วก็มีการใช้งานในเชิงวิศวกรรมด้านอื่นครับ สุดท้ายมันเป็นสารตั้งต้นที่ดูคาตินำมาปรับใช้ ซึ่งนับได้ว่าเป็นความคิดที่ชาญฉลาดอีกครั้งของพวกเขาครับ ที่สามารถนำมันมาประยุกต์ แล้วก็ปรับใช้กับรถแข่งอย่าง moto จี พี ได้อย่างลงตัว แล้วก็ได้อย่างหน้าตาเฉยครับ ต้องเรียกว่าอย่างนั้น ถ้านี่คือเรื่องจริงตามที่สื่อต่างประเทศยืนยันครับ ที่เป็นตัวแข่งอย่าง moto จี พี ไม่น้อยครับ เพราะหากเราจำกันได้ครับ เมื่อจบฤดูกาล สองพันสิบแปด ครับ อดีตขุนพลของดูคาติอย่างเจ้าอมยิ้มคอเก้โลเรนโซครับ ย้ายจากดูคาติมาซบเรปโซ Honda ในการทดสอบก่อนฤดูกาล สองพันสิบเก้า ครับ ปรากฏว่าตัวแข่ง Honda อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี นั้นมีสลัดบ็อกซ์โผล่เข้ามาที่ช่วงท้ายเหมือนกันครับ โดยรถทดสอบคันนั้นเป็นของ test rider อย่างสเตฟาน แบรดเดนครับ นี่อาจจะเป็นการสมองไหลของดูคาติที่ Honda ได้รับติดตัวมาจากโลเรนโซก็เป็นได้ครับ แต่กระนั้นก็ตามครับ มันยังอยู่ในการพัฒนาสำหรับรถแข่งที่นำระบบนี้มาใช้ใหม่ๆอย่าง Honda ครับ โดยไม่สามารถเปรียบเทียบกับดูคาติได้ที่พวกเขาใช้แล้วก็พัฒนามาแล้ว สองถึงสาม ปีด้วยกันครับ ทั้งหมดทั้งมวลครับต้องเรียนว่านี่คือการคาดเดาจากการเห็นอุปกรณ์ที่หลุดออกมาครับโดยสื่อต่างประเทศครับว่าเขามองว่าสลัดบ็อกซ์มันคืออะไร แท้จริงแล้วครับมันจะจริงหรือไม่ครับต้องเป็นทางดูคาตินั้นที่ยอมรับหรือปฏิเสธครับแต่อย่างไรก็ตามครับพวกเขาไม่เคยให้ความเห็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆหรือว่าอุปกรณ์ใดๆที่เป็นความลับอยู่ในท้ายรถแข่งดูคาติของพวกเขาครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนำมาฝากชาว MotoGP Thailand Fan Club แล้วก็แฟนคลับของ จี พี Mania กันในวันนี้ครับสำหรับเทคนิคลับๆที่อยู่ท้ายรถแข่ง MotoGP ของ Ducati ครับ ติดตามข่าวข่าวการแข่งขัน MotoGP รวมถึงความเคลื่อนไหวต่างๆเกี่ยวกับวงการสองล้อโลกได้ที่ MotoGP Thailand Fan Club นะครับฝากติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะเป็น Channel น้องใหม่เกี่ยวกับ MotoGP ครับขอบคุณชาว MotoGP Thailand Fan Club ที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนกันมาตลอดนะครับพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับว่าจะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรบ้างสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆท่านครับสวัสดีครับ